ตลอดระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปี ชัยรัชการเพชรบุรีและชุมพรของเรา ได้มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพ และประสิทธิภาพในการให้บริการในทุกๆด้าน เพื่อให้สามารถตอบโจทย์แก่ลูกค้าในทุกกลุ่มธุรกิจ นอกจากนี้เรายังมีจุดยืนในการทำธุรกิจ การให้บริการลูกค้าอย่างจริงใจ ซื่อสัตย์ ซื่อตรง มีความรับผิดชอบต่อลูกค้าอย่างสูงสุด และมุ่งเน้นดูแลสังคมอย่างจริงจัง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ด้วยความไว้วางใจที่เราได้รับจากลูกค้าเสมอมา ทำให้ชัยรัชการอยู่เคียงข้างทุกธุรกิจของลูกค้า มาจนถึง สี่สิบเจ็ด ปี พวกเราขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้สามารถบริการเคียงข้างธุรกิจของลูกค้าได้ต่อไปในอนาคตค่ะ ดิฉันจึงขอเป็นตัวแทนจากชาวชัยรัชการเพชรบุรีชุมพร แสดงความขอบคุณจากใจต่อลูกค้าทุกท่าน ที่เชื่อมั่นและให้เราได้ดูแลเคียงข้างธุรกิจของท่านเสมอมาค่ะ
ชัยรัชการของเรามีพื้นที่ดูแลลูกค้าครอบคลุมภาคกลางตลอดจนถึงโซนภาคใต้ มีการดูแลบริการหลังการขายอย่างครบวงจร เราพร้อมดูแลรถของลูกค้าด้วยความเข้าใจในทุกปัญหา และทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ จนได้รับรางวัลการันตีศูนย์บริการรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศไทย เราจะมีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีลูกค้าที่ไว้วางใจ พร้อมให้ชัยรัชการเพชรบุรีและชุมพร ดูแลมาตลอด สี่สิบเจ็ด ปีครับ